วาวาชาตินี้พี่ฟายคงไม่เจอวาวาอีกแล้ว ฮะผู้หญิงตกน้ำ สลบ
ฟื้นแล้ว
เออที่นี่ที่ไหนครับ
บ้านของพังเข็มกับพังเมค่ะ
แล้วคุณ
ฉันพังเมค่ะ ขอบคุณที่ช่วยพวกเราไว้
ไม่เป็นไรครับ
คงคงจะถามที่นี่หลายวันนะคะ
เศร้าจัง
เราเป็นแฟนเราเป็นแฟนกันแล้วเจอ
กันเราก็
เขิน
เราไม่เห็นกันเราก็คิดถึง แสนสุขสันต์เบิกบานฤทัยจนใครๆเขาก็สนใจเราเป็นแฟน
พี่ฟายไปเตะบอลกัน
พันเมย์ทำไมถึงอยากวาดรูปพี่ฟายล่ะ
พระเมรักพี่ฟายค่ะรักพี่ฟายค่ะ
พังเข็ม
ทำไมต้องเป็นแม่ด้วย ทำไม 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 ทำไม
พังเข็ม
พี่ฟาย
พี่รักพังเข็มนะ
แล้วพังเมล่ะพี่ฟายต้องเลือกว่าจะเก็บพังเมหรือพังเข็มไว้
อ๋อพี่เก็บได้ทั้งคู่แหละเพราะพี่ฟายอ่ะสิบเมกกีกใหญ่อย่างช้างก็โหลดเก็บได้หมดทรีบอร์ดแบนสิบเมก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบบาทแรงชัวร์ที่นี่ที่เดียวทรีบอร์ดแบนโทรหนึ่งหนึ่งศูนย์สาม